วันนี้ครับเรามีอาหารให้เลือกสองอย่างด้วยกันแม่ออกอากาศตอนช่วงบ่ายๆแบบนี้มันหิวแน่นอนถ้าเกิดใครดูอยู่ตอนนี้ อย่างแรกก็คือ Double Cheeseburger
ว้าว
แบบ ชีสเยิ้มเยิ้ม อีกเมนูหนึ่งก็คือซาลาเปาไส้หมูแดงทะลัก มันไม่ใช่หมูแดงธรรมดามันเป็นหมูแดงทะลัก ถ้าพร้อมแล้ว ขอเชิญซาลาเปาไส้หมูแดงทะลักและชีสเบอร์เกอร์ครับ
ว้าว
คุณกึ่งคุณฮัท เรายังไม่รู้ว่าพอเปิดฝาออกมาแล้วเนี่ยอันไหนจะเป็นเบอร์เกอร์อันไหนจะเป็นซาลาเปา มาดูกันว่าคนไหนจะได้ double cheeseburger คนไหนจะได้ซาลาเปาไส้หมูแดงแบบทะลัก หนึ่งสองสาม
เลือกอาหารกันไปเรียบร้อยแล้วครับ คุณฮัทเลือกได้ double ชีสเบอร์เกอร์ส่วนคุณกึ่งได้ซาลาเปาไส้หมูแดงทะลัก แล้วทั้งสองจะทานอาหารได้จำนวนเท่าใดต้องมาลุ้นกันครับ
ขอเชิญ ซาลาเปาและชีสเบอร์เกอร์ของเราเลยครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับแม่ของอร่อยอย่างนั้นเลยครับ <laughs> ยิ้มครับ
เราจะมีเวลาให้คุณทั้งคู่ห้านาทีพร้อมไหมเอ่ย
พร้อมครับพร้อมครับ
ลุย
เอาละครับตอนนี้เริ่มจากเวลาแล้วนะครับทางฝั่งสีแดงครับคุณฮัทใช้เทคนิคเอาน้ำราดชีสเบอร์เกอร์นะครับบีบีไปแล้วโอ้โหใส่ปากนะครับ โอ้โหจะกับเครื่องบดเนื้อนะครับโอ้โหยัดเข้าไปอีกยัดเข้าไปอีกยัดเข้าไปอีกดกน้ำตามแม่คุณกึ่งก็ไม่ยอมแพ้ครับบี้ซาลาเปานะครับแล้วก็ดกน้ำตามเหมือนกันครับแม่แต่ดูจะฝืดคอไปหน่อย แม่ฝั่งสีแดงนี่แรงดีไม่ตกเลยทีเดียวนะครับไม่มีใครยอมใครครับเอาละครับกลับมาทางฝั่งสีขาวครับ โอ้เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยโอ้โห ถึงกับนั่งลงครับมีซุดครับเอาละครับตอนนี้ฝั่งคุณฮัทครับไม่รู้อดข้าวมากี่วันครับยังซัดไม่หยุดครับโอ้แล้วตอนนี้คุณกึ่งกลับมาสู้ต่อแล้วครับแม่ยังมีเศษติดที่จมูกไม่รู้เก็บไว้กินพรุ่งนี้หรือเปล่านะครับโอ้โหดูหน้าคุณทาทาครับแม่ครับคุณจะอิ่มไปอีกนานครับส่วนฝั่งสีแดงนะครับก็ไม่รู้ร้อนรู้หนาวครับทานแบบเอาเป็นเอาตายฮะด้วยเทคนิคการทาน้ำตามแล้วก็ยัดเบอร์เกอร์ให้ลื่นไหลลงคอแม่ดูง่ายได้ครับ
ไปชิ้นที่สามเออ
และตอนนี้เขาบี้บี้บี้ให้แบนครับ
โอ้ยตบอย่างกระนวดแป้ง
แล้วก็โอ้โหยัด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 ตอนนี้ก็กินไปสองชิ้นแล้วครับโอ้สุดยอดจริงๆ
โอ้ยสองนาทีกว่าสบาย โอ้โห
อันนี้กี่ชิ้นแล้วบอลกี่ชิ้นแล้ว
ตอนนี้นะฮะโอ้โห สี่ห้าชิ้นแล้วครับ
เขาตั้งเป้าไว้กี่ชิ้นนะ
ผมไม่มีจุดหมายแล้วครับ
มาทางฝั่งสีขาวกันบ้างนะครับตอนนี้จัดไปห้าชิ้นแบบนิ่งๆนะครับไม่รู้ว่าฝืดคอแล้วก็อาการจะกำเริบหรือเปล่านะครับแต่เขายัดไปเรื่อยแบบไม่สนใจคนรอบข้างครับ เอาละครับตอนนี้มาดูฝั่งสีแดงนะครับคุณฮัทซัดชิ้นสามจะหมดแล้วนะครับเอาละซัดน้ำตามครับ
ชิ้นที่สามชิ้นที่สามชิ้นที่สามคนละคนเร็วเร็ว
จะอ้วกเหมือนกันหรือเปล่า แม่ ยัดเข้าไปครับ เอ้าเสียงอะไรครับคุณผู้ชม
หยุดครับ วูดดี้ว่ากินอาหาร แค่เมนูเดียวมันไม่พอในยุคสมัยนี้มันต้องมีอาหารเสริม
ฮะ อย่าว่าแต่อาหารเสริมนะครับ พาเขาไปหาหมอนะครับ
เอานะ เราว่าแชมป์ของเราทั้งคู่สามารถรับได้เพราะอาหารเสริมที่วูดดี้จะเสริมให้ก็คือ
โอ้
มัสตาร์ด เราให้คุณเลือก ว่าคุณอยากจะกินกี่ขวดก็ได้แล้วแต่เพราะ Eating Hero ของเราย่อมสามารถกินอะไรและเสริมด้วยอะไรก็ได้ ถ้าพร้อมแล้วนาฬิกาเดิน
กลับมาจับเวลากันต่อนะครับและตอนนี้เหลือเวลาแค่สองนาทีเท่านั้นนะครับทางฝั่งของกึ่งก็บีบมัสตาร์ดยังไม่ยั้งมือนะครับโอ้โหแล้วก็ยัดเข้าไปครับโอ้โหดูกันสิครับโอ้บอกไม่ถูกเลยครับเข้ากันเข้ากันแม่น่าจะเป็นความชอบส่วนตัวครับทางฝั่งสีแดงนะครับคุณฮัทยัดเอาแบบเอาเป็นเอาตายครับโอ้โห แม่เจ้าเปิดฝาขวดกันดกขนาดนี้โอ้บีบเข้าคอแบบไม่เกรงใจใครแล้วครับเอาละครับตอนนี้ชิ้นสี่จะหมดไหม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 ยัดไหมหมดแล้วครับกลับมาทางฝั่งสีขาวสายชิวของเรากันบ้างนะครับแม่สงสัยจะคอแห้งเหมือนกันครับโอ้กระดกมัสตาร์ดแทนน้ำกันเลยทีเดียวนะครับโอ้ได้มัสตาร์ดเข้าไปนี่เขาสู้ไม่ถอยทีเดียวครับและตอนนี้เหมือนอาการเก่านะฮะเขาไม่มีแล้วครับกระเพาะเขารับได้นะครับพร้อมไปต่อครับแต่สีแดงครับคุณผู้ชมครับเป็นชิ้นที่ห้าแล้วครับแม่คุณฮัทยังยัดต่อนะครับยัดไม่หยุดเลยทีเดียวครับและตอนนี้สีขาวเราก็สู้ไม่ถอยครับและตอนนี้สีขาวสายชิวของเรานะครับก็ยังคงกินไม่ยั้งครับแม่ไม่มีคำว่าหยุดสำหรับเขาในตอนนี้เลยนะครับตอนนี้เหลือเวลาอีกสามสิบวินาทีครับเวลายิ่งเร่งนะครับพวกเขายิ่งไม่สนใจใครเลยนะครับแม่ก้มหน้าก้มตากินนะครับก็เรียกว่ามีศักดิ์ศรีเป็นเดิมพันทีเดียวครับเอาละครับตอนนี้เวลาเหลือยี่สิบวินะครับทั้งสองฝ่ายต่างก็กระดกน้ำนะครับแล้วก็พยายามยัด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 โอ้นี่ยัดเกือบทั้งลูกเลยนะครับ
มาแล้วดีอีกลูกหนึ่งอีกสักลูกหนึ่ง
เก้า แปด
ไม่ไหวพอ
เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลา
โอ้ย
บ้าไปแล้วอ่ะ
ต้องมาลุ้นกันแล้วล่ะครับ ว่าระหว่างคุณฮัทที่ต้องทาน double ชีสเบอร์เกอร์ที่ชิ้นใหญ่กว่า และทานยากกว่า กับคุณกึ่งที่ฮึดทานซาลาเปาไส้หมูแดงทะลักจนหมดเวลา ทั้งสองคนจะทานไปได้จำนวนเท่าใด แล้วประชาชน World War Star ทั้ง หนึ่งร้อย คน จะตัดสินให้ใครเป็นผู้ชนะ
ถาดหนึ่งมี ยี่สิบห้า ชิ้น กินไปทั้งหมด เก้า ลูกด้วยกันครับ
โอ้ย
ส่วนฝั่งนี้ในแต่ละถาดจะมีชีสเบอร์เกอร์ทั้งหมด สิบห้า ชิ้นด้วยกัน
ค่ะ
เขาตอนนี้เหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แปลว่าเหลือ
อุ๊ยกินไปห้าชิ้นค่ะ
ห้า ชิ้น เก้าลูก
เก้าลูก
ประชาชน World War Star ทั้งร้อยคนครับ เราต้องให้คะแนนแล้วนะครับตอนนี้คุณว่าใครเป็น Eating Hero ตัวจริงในวันนี้จับเวลา
การลงคะแนนจะสิ้นสุดใน สิบ วินาที สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา
ตอนนี้ฝั่งสีขาวได้ไป ยี่สิบห้า คะแนน ส่วนฝั่งสีแดงได้ไป เจ็ดสิบห้า คะแนนครับอย่าลืมว่าการตัดสินยังไม่ได้สิ้นสุด เพราะยังมีพวกเราอีกห้าคนร่วมตัดสินด้วยดังนั้นเชิญทั้งคู่ที่แท่นตัดสินนะครับ
มาลุ้นกันว่าคณะกรรมการอีกห้าท่านของเราจะตัดสินให้ใครเป็นผู้ชนะในประเภท Eating Hero
พี่ม้าดูแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
น่าสงสารด้วยกันทั้งสองคนเลยทีเดียว <laughs> กับมันจะมีวิธีการกินซึ่งมันมีเทคนิคในเรื่องของการกินให้เร็วขึ้น
เหมือนอย่างคุณฮัทก็มีวิธีการกินของคุณฮัทคุณตบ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 มีวิธีการกินฉลาดในการกินส่วนคุณกึงถึงแม้คุณจะกินแบบผิดวิธีแล้วมันทะลักออกมาแต่คุณยังมีใจสู้
ถ้าต้องให้เลือกวันนี้ ผมคิดว่า Eating Hero ก็คือ
คุณกึงครับ
คุณคุณค่ะคุณฮัทค่ะ
คุณกึ้ง
นะคะ
คะแนนออกมาชัดเจนมากครับว่าวันนี้แชมป์ประจำสัปดาห์ของเราในโหมด Eating Hero ก็คือคุณฮัท
สำหรับผู้ท้าชิงที่จะมาท้าชิงกับผม ดูตัวผมกระเพาะผมนี่ใหญ่ระดับประเทศ ถ้าจะมาจริงๆนี่คุณต้องแน่ ถ้าไม่แน่อย่ามานะครับผม
ด้วยความสามารถในการทานอาหารที่ไม่เป็นสองรองใคร ก็ทำให้คุณฮัทได้เป็นแชมป์ World War Star คนล่าสุดในประเภท Eating Hero